สวัสดีครับ เอ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยในเรื่องของเงินเซ็น มันเป็นปัญหาหลักเลย ทุกคนเนี่ยต้องเจอสำหรับงานซ่อมมอไซค์ ไม่ว่าจะเป็นตัวในเมืองแล้วก็ตัวบ้านนอก ร้านที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่หรอกนะ เพราะว่าคนที่เข้าไป ใช้บริการนะอยู่ในเมืองเนี่ยเศรษฐกิจมันดีกว่าอยู่บ้านนอกครับ อย่างน้อยๆอ่ะคนที่เข้าไปในเมืองอย่างน้อยๆเขาก็ต้องถือเงินไปนะอันนี้เรา เอาออกไปก่อนนะ มาพูดคุยกับ ปัญหา ร้านที่อยู่บ้านนอกเนี่ย สำหรับเงินเซ็นมีวิธีการแก้ไขอย่างไรสำหรับงานซ่อมรถมอไซค์ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ บ้านนอกเนี่ยเยอะมากครับสำหรับเงินเซ็น มันมันเป็นนิสัยก็ว่าไม่ใช่นะครับเอาเป็นว่ามันเป็นสันดานมากกว่านะ คนที่อยู่บ้านนอกเนี่ยอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยผมบอกไว้เลย ตั้งแต่ผม อยู่กับวงการค้าขายมานะครับตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ มี ประสบการณ์ยี่สิบปีนะเออ ที่อยู่ในวงการนี้มา อยู่ในวงการค้าขายเนี่ยนะส่วนในวงการรถเนี่ยยังไม่ถึงสิบปีนะครับก็เกือบจะสิบปีแล้วที่อยู่ในวงการมา หนึ่งครับ คนคน คนที่มาเล่นกับเราตีสนิทกับเราเนี่ย แรกๆก็จะดีอยู่จ่ายเงินสดนะครับพอเริ่มสนิทแล้วเงินเซ็นมานะสองญาติพี่น้องนะครับ ญาติพี่น้องเนี่ย ยิ่งตัวดีนะเจอเราไอ้นี่หน่อยเป็นญาติหน่อยก็ยิ่งเซ็นเออ แล้ววิธีการแก้ไขเนี่ยมันมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะ งดเซ็นทุกกรณีเลยครับเพื่อนเราต้องใจแข็งอย่าไปใจอ่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยใช่อยู่ครับ เราใจอ่อนให้เขายอมให้เขาเซ็นเออ เขา อยากเซ็นเราก็ให้เซ็นไปอ่ะก็มีบ้างนะครับได้บ้างไม่ได้คืนบ้างก็มีปะปนกันไปแล้วทีนี้เนี่ย นานๆเข้าเนี่ยมันรับไม่ไหวแล้วเพื่อนนะ และเมื่อก่อนเนี่ย มัน มันยังมีความเกรงใจเนาะเออไม่ให้เซ็นก็ยังไงอยู่ก็เป็นญาติพี่น้องเพราะว่าก็ว่าไปได้บัดนี่เออ ไม่ให้เซ็นก็ยังไงอยู่ เพื่อนฝูงเพราะว่าเนาะใจอ่อนให้เขาอีกบัดนี้เซ็นไปบัดนี้ เออ <laughs> สุดท้ายตัวเองเนี่ยไปไม่รอดนะครับเนื่องด้วยความใจแข็ง อันเนี้ยเล่าจากประสบการณ์ที่เจอแล้วก็หลายๆคนที่เจอที่ได้ผมที่ผมเนี่ยได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมาเนาะ ใจอ่อนให้เขาเสร็จปุ๊บอ่ะ เขาหยามแล้วบาดนี่เออเขาเหลืองนะครับเหลืองเขาชอบนะครับ ยิ่งให้ยิ่งให้เซ็นเนี่ยยิ่งชอบนะ เหลือง มามาทุกครั้งเนี่ย จะไม่ชอบถือเงินมาบัดนี้เออช่วงหลังๆมาเนี่ยเงินแทบจะไม่ถือมา ถือมาอยู่ก็ถือมา ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอ่ะสมมุติเปลี่ยนยางเออเปลี่ยนยางร้อยยี่สิบบาทอย่างเงี้ย ร้อยยี่สิบมันไม่ถือมา มันถือร้อยหนึ่งมาอ่ะยี่สิบเซนเรา เอ่อ ปัญหานะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเลยที่เปิดร้านมันต้องเจอเคสแบบนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยอ่ะก็ หยวนหยวนนะเซ็นไปรักษาน้ำใจกันกลัวเขาไม่มาซ่อมรถกับเรา นะ กลัวเขาไม่มาซ่อมรถก็ให้เซ็นไปได้คืนบ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไปเนาะตามสถานการณ์แต่เมื่อก่อนนะ ทุกวันนี้นะครับ เราไปไม่รอดเสร็จปุ๊บความใจกล้าความเด็ด ความ เด็ดขาดของเราเนี่ยมันจะมาทันทีนะ ทุกวันเนี่ยผมไม่สนเลยนะ ผมไม่รักษาน้ำใจด้วยนะครับ ถ้าถ้าจะทำเนี่ยคือทำเงินสดนะครับทำเงินสดเนี่ยผมทำแบบถวายหัวให้เลยเออ ทำตั้งใจทำจนสุดความสามารถนะครับทุกงานถ้าเป็นเงินสด ถ้าเป็นเงินเซ็นเนี่ยโอ้ผมหันหน้าหนีผมไม่ว่างทันทีนะครับมา เมื่อก่อนเนี่ยผมยังไม่มีประสบการณ์ นะเอ้าเฮ้ย เขาให้เราทำก่อนเนี่ยพอทำเสร็จเขาเขาถึงค่อยบอกให้เราเซ็นนะเออ คุณต้องเก็บประสบการณ์ตรงนี้ไปก่อนนะเก็บประสบการณ์ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวมันจะสะสมเข้าไปเรื่อยๆนะครับพอเรามีประสบการณ์เสร็จปุ๊บลูกค้าคนไหนขี่รถเข้ามาเนี่ยดูออกเลยนะครับ เออ ด้วยจิตวิญญาณนะครับ <laughs> จิตวิญญาณนะครับ สัญชาตญาณเรารู้เลยนะครับลูกค้าคนไหนขี่รถเข้ามาเนี่ยมองไปถึงด้านในเนี่ยจิตใจเนี่ยมองไปถึงใจเลยนะเฮ้ยไอคนนี้มา เขาบอกให้ทำนู่นทำนี่ ใจเขามายังไง ใจเขาตั้งใจจะมาเซ็นกับเราหรือเปล่า ใจเขาเอ่อมาเงินสดกับเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยใจเขาหัวหมอกับเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย ดูออกเลยนะเพื่อนๆนะ ทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้ผมไม่สนใจอ่ะ นะ จะมา สมมติเปลี่ยนยางร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยจะมาจ่ายร้อยยี่สิบเอายี่สิบเอาไว้ที่หลังเนี่ยโอ้ผมไม่สนใจถึงแม้ถ้าผมเปลี่ยนไปให้แล้วเนี่ยแต่เงินไม่มีบอกเอ้าแล้วจะทำไงเนี่ยมันก็มีร้อยหนึ่งเดี๋ยวเซ็นไว้ก่อนอย่างเงี้ยผมไม่เอาเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ คือผมถอดเออผมจะบอกไปเลยว่าเอาง่ายๆถอดยาง เอายางที่ผมใส่ไว้ให้เนี่ยถอดกลับแล้วใส่ยางเก่าคืนไปแค่นั้นจบนะครับแล้วผมไม่ ผมไม่แชร์ด้วยนะลูกค้าประเภทนี้นะจ๊ะ เราต้องเข้มแข็งแบบนี้นะครับ เราอย่าไปกลัวที่จะเสียลูกค้านะครับ คนที่เราจะให้เซ็นได้เนี่ยเมื่อคุณมีประสบการณ์เดี๋ยวคุณจะรู้เองนิสัยคนการอ่านนิสัยคนการอ่านใจคนเนี่ยเดี๋ยวคุณจะรู้เองเมื่อคุณมีประสบการณ์มากขึ้น คนไหนเซ็นแล้วเขาจ่ายเร็วเอาสมมติเซ็นเซ็นตอนเที่ยงตอนเย็นเขามาจ่ายเซ็นตอนเที่ยงเขากลับไปบ้านแล้วเขานำมาจ่ายเลยแบบนี้คุณให้เซ็นได้สบายใจหายห่วง และอีกอย่างคนที่เขาเซ็นแล้ว อ่าวันเขาเขานัดเราว่าเฮ้ยตอนเย็นค่อยเอามาจ่ายนะแต่พอตอนเย็นเขารีบมาบอกเราเลยว่าเฮ้ยตอนเย็นเดี๋ยวขอไว้ก่อนนะอ่าพอดีติดนู่นติดนี่ติดธุระไป แค่เขามาบอกเนี่ยเราก็ โอเคแล้วนะเรารู้เออเรารับรู้แหละโอเคคุณมีสัจจะนะครับคุณคุณยัง คุณยังกล้าที่จะมาบอกเราว่าเฮ้ย คุณยังไม่พร้อมตอนนี้ขอวันถัดไปได้ไหมแบบนี้ผมให้ได้เออแต่ถ้าจะมาแบบลูกหัวหมอเนี่ยนะโอ้ผมอ่านใจทะลุหมดแล้วทุกวันนี้ ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามาให้เนี่ยคำว่าค่อยเอามาให้เนี่ยมันไม่มีในโลกเลยนะที่จะเอาไปปั๊บแล้วกลับมาปั๊บร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ที่คนเป็นแบบนี้เท่าที่ผมอยู่วงการนี้มานะร้อยละเก้าสิบเดี๋ยวเอามาให้คำนี้จำไว้เลยใครที่เปิดร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์หรือทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเอามาให้จำให้ขึ้นใจเลย มันไม่มีในโลกนะครับ ร้อยละเก้าสิบเนี่ยอุ้ย เป็นเดือนก็มี บางคนบอกว่าเอาวันนี้ในวันนี้แหละนะสุดท้ายฟาดไปสองอาทิตย์เออบางคนเร็วหน่อยหนึ่งอาทิตย์โอ้โห จะเอาเงินที่ไหนมาหมดแล้วทีเนี้ยค่ากินค่าใช้จ่ายค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่านั่นเออค่าซื้อปลาร้าค่าซื้อปลาทูกินกันยากแล้วทุกวันนี้โอ้ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยนะ ถ้ามาแบบนี้โอ้ผมผมไม่สนอ่ะมันมีเคสหนึ่งนะครับที่ผม เขาขี่รถมอไซค์มาเนี่ยแหละเนาะ แกแกขี่ไปนาเออแกก็ขี่ไปนาทุกวันอยู่นะเข้าบ้านขี่ไปนาเข้าบ้านกูก็วนลูปอยู่แบบนี้เออ แต่เงินไม่พกเนี่ย ก่อนที่จะรถมาซ่อมน่ะก็ขี่มาจากบ้านเออขี่มาจากบ้านเอามาให้ผม บอกให้ผมเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเสร็จปุ๊บบอกเซ็นไว้ก่อนเดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวอ้าวไอชิบหาย ก็เพิ่งมาจากบ้านเมื่อกี้อ่ะทำไมไม่ถือมาด้วยแบบนี้นะผมบอกผมบอกไปว่า อ่าก็มีอยู่สองวิธีนะครับเดินกลับไปเอานะอย่าว่าผมใจดำนะครับผมเคยใจดีมามากแล้วแม้กระทั่งแบบผมให้รถไปเนี่ยอ่ะ ผมบอกว่า หนึ่งเดินกลับไปเอาแล้วมาจ่ายสองรถผมมีเนี่ย รถผมสามสี่คันเนี่ยเลือกเอาเลยแต่เขาไม่เลือกที่จะขี่รถผมไปนะครับผมก็บอกว่าไม่ได้ครับรถคุณคุณไม่จ่ายเงินคุณก็ไม่ได้เซ็นนิดเดียวหนึ่งนาทีเดียวผมก็ไม่ให้เซ็นครับ รถผมมีให้ขี่คุณก็ขี่ไปดีในบ้านแต่คุณไม่ไปเองอ่าเอาแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้เอามันไม่ยากเลยครับผมแค่ถอดยางออกแค่นั้นเอง แล้วทีนี้เนี่ย แกก็วัดใจผมอ่ะแกวัดใจเอาถอดก็ถอดดีล่ะวันนั้นเอาผมเอาจริงดีครับผมไม่เล่นเนาะเออผมจริงจังนะครับผมไม่เล่นด้วยดิเออ ใจแลกใจอ่ะ บอกให้ผมถอดผมก็ถอดดิผมจะ ผมไม่แคร์อ่ะเออ บางคนว่าลูกค้าเป็นพระเจ้านะครับลูกค้าเป็นพระเจ้า แค่ไม่กี่เอ่อ ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ลูกค้าเป็นพระเจ้าเนี่ยเออบางคนเนี่ยหัวหมอด้วยซ้ำนะ ติดเป็นนิสัยติดเป็นสันดานอยากเซ็นเรา ไม่ผมยกจะถอดจะถอดล้อจะถอดยางออกกลับคืนดินะทีนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเร็วปานยังบาดนี้รีบกลับบ้านไปเอาเงินมาจ่ายแบบนี้นะครับ แค่นี้เขาทำได้อยู่แต่เขาไม่อยากทำอ่ะเขาอยากเซ็นเราอ่ะอยากเซ็นหนึ่งนาทีมันก็อยากเซ็นอ่ะนิสัยคนอ่ะเออ ใครที่จะเปิดร้านเนี่ยแนะนำเลยนะครับคุณต้องไปฝึกวิทยายุทธนะครับหาประสบการณ์ให้เยอะๆนะครับแล้วก็ฝึกจิตใจให้เข้มแข็งในกรณีที่เจอคนเซ็นบ่อยแบบนี้คุณอาจจะเป็นแบบ สภาพจิตใจคุณอาจจะย่ำแย่ได้นะครับอันนี้ผมเตือนไว้เลยนะครับ เราอย่าไปแคร์มันมากนะเราอย่าไปแคร์มันมาก เราแคร์เฉพาะคนที่ให้ใจเราก็พอนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยนะอันนี้เอามาฝากเตือนกันนะวันนี้ก็เจอเหมือนกันนะครับ แทนที่ เปลี่ยนยางไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับจ่ายมาหนึ่งร้อย อาจจะอันนี้ผมวัดใจนะครับผมผมซื้อใจคนเนี่ยไม่เกินสองครั้งนะเออ แทนที่ไปแล้วแทนที่จะรีบเอามาจ่ายนะครับไม่มีก็แทนที่จะรีบเอามาจ่ายอันนี้เสยเมยไปนะ แบบนี้นะครั้งต่อไปผมผมไม่หัวซาแล้วทีนี้ถึงแม้ มาเปลี่ยนยางเนี่ยให้เงินพันผมผมก็ไม่เอาครับ นะเออเปลี่ยนยางร้อยยี่สิบแต่ให้มาหนึ่งพันเนี่ยผมก็ไม่เอานะครับ ประเภทนี้ผมก็ไม่สนนะนะ ช่องทางการหากินเนี่ยช่องทางการสร้างรายได้เนี่ยมันมีตั้งเยอะแยะนะครับ ถึงแม้ว่า ร้านซ่อมของเราเนี่ยมันไม่มีรถมาซ่อมนะครับก็ตามนะครับ รายได้หลายทางเราจะไปสนใจทำไมอ่ะเนาะเออ แล้วที่ทีนี้เนี่ยผมฝากไว้นะครับเราทำอาชีพเนี่ยเราอย่าไปทำอาชีพใดอาชีพหนึ่งอย่างเดียวเออเราต้องมีอาชีพเสริมด้วยมันถึงจะดีนะครับเพราะทุกเศรษฐกิจทุกวันนี้ ไปยากนะไปยากเอ่ออย่างน้อยๆนะครับ อ่ะสมมติไอ้ตัวนี้อ่ะคุณวันนี้รถไม่มีแล้วปะยางก็ไม่ได้สักเส้นอย่างน้อยๆคุณก็ยังมีรายได้ทางอื่นเข้ามาจุนเจือ มันก็จะเป็นเงินหมุนของเราต่อไปเนาะเออเราถึงจะไปรอดนะแต่ถ้ามาทำโอ้ยถ้าจะมา ถ้าจะมาอยู่ เฮ็ดอันแนวเดียวอยู่เนี่ยไม่ได้กินนะครับไม่ได้กินนะ ยิ่งเป็นบ้านนอกเนี่ยเออ คุณคุณอย่าไปหวังเลยทุกวันนี้นะ ไอ้ลูกค้าที่เขาสั่งอะไรมาทำเองเนี่ยอุ๊บ ผมยินดีกับเขาด้วยนะครับนะเขาทำเขาหัดเขาทำเป็นเรื่อยๆเนี่ย ผมยินดีเขาด้วยนะ ผมผมไม่ได้อิจฉาอะไรเลยนะทำได้เขาทำไป เออ แต่อย่ามาเซ็นก็พอ <laughs> มัน เอ๊ยยังไงเราจะพูดยังไง แล้วหลายคนนะ หลายคนเฮ้ยวิตกกังวลเอ้ยทุกวันนี้เขาสั่งอะไรมาทำเองโอ้จะไปสนใจทำไมล่ะเนาะ การตลาดคนก็มีนะครับทุกวันนี้มันหาเงินง่ายมากนะครับเพียงแค่คุณ ขายของบนโลกโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกแอป Shopee แอป Lazada หรือทางช่องทาง TikTok เนี่ย มันหลายทางมากนะครับเราต้องศึกษาเรียนรู้นะเราถึงจะไปรอดนะครับ เขาสั่งออนไลน์เราก็ไปขายที่เขาออนไลน์นะครับเออ มันสิไปไสล่ะนะ จากการที่เราจะขายหน้าร้านเฉยๆเนี่ยเอาทุกวันนี้มันเปลี่ยนไป เขาไปสั่งทางออนไลน์เราก็ย้ายไปออนไลน์นะครับตีตลาดออนไลน์ไปเลยนะครับเอาให้มันกระจุยกระจายไปเลยเนาะ นะมันถึงจะไปรอดนะครับเพื่อนนะ เออ เราเป็นผู้ค้าขายเนี่ยเราต้องหัวไว นะครับ เราต้องหัวไวอ่านใจคนให้ขาด นะว่ามันจะไปเป็นทิศทางรูปแบบไหนเนาะสำหรับการ พูดคุยปัญหาในวันนี้นะฮะก็จะมีประมาณนี้สำหรับ เรื่องของเงินเซ็นสำหรับร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ นะฮะหรือไม่ ร้านขายของก็ตามอ่ะเอออย่าไปใจอ่อนมากนะครับ เราให้ได้เฉพาะบางคนนะแล้วเมื่อเรามีประสบการณ์ขึ้นเราจะรู้เองการอ่านใจคนเนี่ยใจคนมันเป็นแบบไหน เราจะรู้เอง ใหม่ๆมันก็จะยากนิดนึงนะครับก็ต้องอดทนเอาอ่ะ ทุกวันนี้หวยบ่สะอ่อนแล้วเจ้าสิเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็สร้างเจ้าแล้วเนาะเออ พอไปเนี่ยนิสัยคนมันจะเป็นแบบนี้ พอมาหาเราเนี่ยไม่ชอบถือเงินมา หรือถือมาก็ถือมาไม่พอเออแต่พอไปนู่นขี่รถไปตัวอำเภอมีเท่าไหร่ก็ถือไปเท่านั้น มีแสนก็ถือไปแสน มีหมื่นถือไปหมื่นมีหนึ่งพันก็ถือไปหนึ่งพัน แต่พอมาหาเรา ย่านแต่เงินพอ เนาะก็รู้อยู่ ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนยางเนี่ยมันต้องประมาณนี้ แต่อันเนี้ย ถือมาขาดขาด ถือมาเกินบ่มีจ้าเถื่อมีแต่ถือมาขาดนิสัยคนแบบนี้นะ ถ้าคุณยังใจอ่อนให้เขาเนี่ยมันจะเป็น ติดเป็นนิสัย นะเราต้องใจแข็งไว้เอาเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องอีกมากมายที่ต้องมาพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ